สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะอันนี้ก็เป็นบริบทบรรยากาศนะคะน้ำปานะหลวงพ่อเยื้อนขันติปโลค่ะ
มาเล เออก็เลยก็ เขาเป็นดาโต๊ะโยมรู้จักดาโต๊ะไหม ก็เลยบางครั้งก็เลยบังคับโยมให้นั่งข้างหลังหน่อยนะขอโทษด้วยนะ
นี่
เออเพราะว่าเขา
บรรยากาศนะคะ
เพิ่งมาเขาไปสร้างวัดให้อาตมาที่มาเล
โรงทานน้ำปานะหลวงพ่อเยื้อนเนื่องในวัน
สร้างวัดใหญ่นะโยมนะ
อายุวัฒนมงคลนะคะหลวงพ่อเยื้อนเจ็ดสิบเอ็ดปีเจ็ดสิบเอ็ดพรรษาค่ะ
อ่าอันนี้ทั้งหมด ทั้งหมดเลย ไอ้ตัวนี้เนี่ยที่ถ่ายรูปนี่โยมเนี่ย อันนี้มันไปซื้อ โยมเคยไปปีนังไหม
ค่ะนะคะโรงทาน
เคยไปไหม
โรงทานน้ำปานะนะคะ
เคยไปไหม ปีนังนี่โยมเคยไปถึงยอดปีนังไหม
โรงทานน้ำปานะหลวงพ่อเยื้อนขันติพโลค่ะ
เคยไปไหม อ่า ขอไอ้ตัวนี้ไม่ต้องอาตมาจะพูดให้ฟัง
เช้านี้นะคะเนื่องในงานอายุวัฒนมงคลนะคะหลวงพ่อเยื้อน
มาพูดให้ฟัง
เจ็ดสิบเอ็ดพรรษาค่ะเก็บภาพเก็บบริบทมาให้ชมนะคะ
คือเจ้าเจ้าคนนี้อ่ะ มันไปซื้อบ้าน ไปซื้อบ้านบนยอดนั่นของ พระเจ้าอันติ นะ มันไปซื้อเสร็จแล้วนิมนต์จะมาไปนอน จะมาถามมาบ้านนี้ราคาเท่าไหร่ เอาอย่านั่งตรงนี้นะอย่านั่งตรงนี้อาจารย์อาจารย์อย่านั่งตรงนี้นะถ้าอาจารย์นั่งตรงนี้กระมังจะเสีย เออขยับไปนะ
ทีมงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาจะให้ถ่ายรูปทั้งวัน มา นี่เป็นอาจารย์แท้ๆมาเสียงเมื่อวาน เอาอะไรว่า เออไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะมาจะให้ถ่ายรูปอยู่ทั้งวัน เขาไปซื้อโยม อาตมาไปมาเลยรู้สึก เรามองเห็นว่าคนมาเลยเนี่ย เขาศรัทธาพุทธศาสนาเรา
ทีมงาน
อะไรเพราะว่า
ทีมงาน
ถึงเราพูดภาษาเขาไม่ได้แต่ว่าวิธีการ วิธีมันมีมันมีวิธีการ
จำได้ค่ะ
วิธีภาษาไทยภาษาพิเศษ เอ๊ะเก้าอี้หมดหรือยังนะ ไม่ใช่ เก้าอี้ตรงไหนมาอีกเพื่อโยมได้นั่งแน่นๆสบายๆไปไปพวกเรา เอาจากข้างบนลงมาข้างล่างก่อนก็ได้ หมายหมายหมาย เอาจากข้างบนลงมาข้างล่างก่อนก็ได้แป๊บเดียวก็จัดให้โยมไปแป๊บเดียวเออ
หนึ่ง เดี๋ยว พี่พัดพี่พัด
มานี่เลยให้โยมนั่งก่อน เออ วันนี้วันนี้ก็จะให้
ค่ะนี่ค่ะ
ไอ้กัง
ค่ะ
โรคดาโต๊ะ
มีคนถือให้
เออขอศีลห้า ให้ หลวงพ่อสำรวย ให้ศีล